ใส่ใส่กระหล่ำด้วยเนาะพอดีเรามีกระหล่ำในตู้เย็นจะทำติดตำลึงจะทำแกงอ่อมแกงอ่อตมตำลึง อร่อยค่ะูว่าอร่อยไหมทำแกงอ่อมค่ะแกงอมหมูอร่อยค่ะใส่กระล่ำแล้วก็ตำลึงผักชีอร่อยค่ะใส่ ใส่กะหล่ำด้วยเนาะพอดีเรามีกระหล่ำในตู้เย็นจะทำใส่กระหล่ำแล้วก็ตำลึงผักชีวันนี้เด็ดตำลึงข้างรั้วนะคะข้างรั้วบ้านมาจะทำอะไรกินดีใส่ กะหล่ำแล้วก็ตําลึงผักชีกเปือดนะคะเดี๋ยวลองชิมดูตะ่กี้ดับไฟแล้วค่ะนัวแล้วก็จะทำให้เน้วเหนียวหน่อยหนึ่งก็จะอร่อยนะคะสุกเลยใส่กะหล่ำแล้วก็ตําลึงผักชีก ฝนตกเนาะตำลึงก็ทอดยอดอกอกงามเด็ดเอาแต่ใบมันกับยอดยอดมันก็จะทำให้ออกเหนียว,นยวหน่อยหนึ่งก็จะอร่อยนะคะสุกแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแกงออกระดูกไม่ใช่กระดูกเนาะเนื้อหมูชิมแล้วตอนนั้น วันนี้เด็กตําลึงข้างรั้วนะคะข้างรั้วบ้านมาจะทำอะไรกินดีใส่กระลำแล้วก็ตําลึงผักชีมอ่อโอยาลองบอกว่าให้ทําแกงอ่อมใช่ไหมกเด็กตําลึงเนาะ นนัวเราแกงอ่อมก็แกต่างกันตรงที่ว่าเราใส่ใส่ข้าวเบื้อกินแกงอ่อมเนื้อหมูผักกระหล่ำตำลึงเนาะตำลึงก็มีประโยชน์ประโยชน์จริงๆิงคนวรรณไทยชอบอีแล้วก็ผักหอมนิดนึงนะคะ และสุกแล้วเราก็จะไม่ให้หมอมันใส่กะลำ่ำแล้วก็ตําลึงผักชีเราไม่มีฟันเราก็จะแบบเคี้ยวง่าดูว่าอร่อยไหมทำแกงอ่อมค่ะแกงอ่อมหมู ใส่กระลำแล้วก็ตำลึงผักชีแล้วก็ผักหอมนิดนึงนะคะและอาสุกแล้วเราก็จะไม่ให้หมอมันฝนฝนตกเนะาะตำลึงก็ทอดยอดออกงามเด็ดเอาแต่ใบมันกับยอดยอดมัน ใส่กระหล่ำแล้วก็ตำลึงผักชีติดตำลึงจะทำแกงอ่อมแกงอ่อมตำลึงประทานแกงอ่อมกับครูรรนไทยได้นะคะขอบคุณมากที่รับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะดูว่าอร่อยไหม ทำแกงอ่อมค่ะแกงอ่อมหมูเปือดนะคะเดี๋ยวลองชิมดูเมืกี้ดับไฟแล้วค่ะัวแล้วเนาะจำเรงก็มีประโยชน์ประโยชน์จริงๆคือวรรณไทยชอบ แล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแกงอ่อมกระดูกไม่ใช่กระดูกเนาะเน้อหมูชิมแล้วตอนนั้นงออยายลองบอกว่าให้ทำแกงอ่อมใช่ไหมเด็กตำลึงเนาอวันนี้เด็กตำลึงข้างรั้วนะคะข้างรั้วบ้านมา จะทำอะไรกินดีนวนวเราแกงอ่อมก็แตกต่างกันตรงที่ว่าเราใส่ใส่ข้าวบึกอ,อร่อยค่ะกินแกงอ่อมเนื้อหมู กะหล่ำตำลึงวันนี้เด็กตำลึงข้างรั้วนะคะข้างรั้วบ้านมาจะทำอะไรกินดีประทานแกงอมกับครูวรรณไทยได้นะคะขอบคุณมากที่รับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะจักก่อนนะคะ แกงอ่อมใส่เนื้อหมูนิดนึงแ้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแกงอ่อมกระดูกไม่ใช่กระดูกเนาะเนื้อหมูชิมแล้วตอนนั้นเอเอาแต่ใบกับยอดเราไม่ต้องเอาก้านมันเบื่อใช่ไหม เ้าเบื่อเขาเรียกเขาเรียกยังไงนะที่เราตำตำข้าวข้าวที่เราเอาไปแช่นอนนัวเราแกงอ่อมก็แตกต่างกันตรงที่ว่าเราใส่ใส่เขาแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแกงอ่อมกระดูกไม่ใช่กระดูกเนาะเน้อหมู <c oughs> <c oughs> ชิมแล้วตอนนั้นฝนฝนตกเนาะน้ำลึงก็ อยอดออกงามเด็ดเอาแต่ใบมันกับยอดยอดมันใส่ใส่กระหล่ำด้วยเนาะพอดีเรามีกระหล่ำในตู้เย็นจะทำนนัว,นวเราแกงอ่อมก็แกต่างกันตรงที่ว่าเราใส่ใส่ข้าวบึกใส่ ใส่กระหล่ำด้วยเนาะพอดีเรามีกระหล่ำในตู้เย็นจะทำด้วนนัวเราแกงอ่อมก็แกต่างกันตรงที่ว่าเราใส่ใส่ข้าวบึกใส่ใส่ใสกระหล่ำด้วยเนาะพอดีเรามีกระหล่ำในตู้เย็นจะทำด้วย แต่ใบกับยอดเราไม่ต้องเอากานมันเบื่อใช่ไหม hmm. เข้าเบื่อเขาเรียกเขาเรียกยังไงนะที่เราตําตําข้าวข้าวที่เราเอาไปแช่เตือนะคะเดี๋ยวลองชิมดูตะกี้ดับไฟแล้วคะ่ะนัวแล้ว วันนี้เด็กตำลึงข้างรั้วนะคะข้างรั้วบ้านมาจะทำอะไรกินดีักก่อนนะคะแกงอ่อมใสนะ่เนื้อหมูนิดนึง